ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Penguin Mobile อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีโทรศัพท์แบรนด์ Realme มานำเสนอนะคะ นั่นก็คือ Realme GT สอง Pro นั่นเองค่ะ ซึ่งความจำจะอยู่ที่ สิบสองทับสองห้าหก นะคะ โดยตัวเครื่องที่เรามีเนี่ยจะเป็นเครื่องศูนย์ไทยประกัน หนึ่ง ปี สี Paper White นะคะ สีสวยมาก สีขาว ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวให้ลูกค้าดูกันนะคะ ก็จะมีคู่มือให้ อ่า สีขาว Paper White จะเป็นสีอย่างนี้นะคะ แกะกล่องออกมาก็จะมีเคสแถมให้ด้วยนะคะ ก็มีหัวชาร์จ แล้วก็สายชาร์จให้ค่ะ อ่า แล้วต่อมานะคะ เราก็จะมาเปิดเครื่องใช้งานกันค่ะ ก็คือ Realme GT สอง Pro เนี่ยก็คือเป็นเครื่องศูนย์ไทย มี Google มี Play Store ให้ครบนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปดาวน์โหลดแรมรอมอะไรเพิ่มเลย วันนี้นะคะเราจะมาทดสอบนะคะของตัวเครื่อง Realme GT สอง Pro เนี่ยในการถ่ายภาพแล้วก็เล่นเกมนะคะ มาชมกันว่าเครื่องนี้จะกล้องสวยเล่นเกมลื่นได้ขนาดไหนนะคะ มาชมกันเลยค่ะ
โดยตัวกล้องสวยมากเลยนะคะ มีทั้งเลนส์วายแล้วก็เลนส์ tele อีกด้วยค่ะ กล้องสามารถเซลฟี่สวยหน้าเนียนด้วยระบบ เอ ไอ นะคะ ส่วนเลนส์วายก็สามารถเก็บภาพอย่างละเอียดทุกรูปทุกมุมค่ะ แล้วก็ภาพเนี่ยคมชัดอีกด้วย
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ Realme GT สอง Pro นะคะ อยากจะซื้อทดลองมาใช้เนี่ย ก็สามารถทักไปได้ที่เพจ Penguin Mobile หรือ Line Official at Penguin Mobile นะคะ แล้วก็มีอีก สอง ช่องทางนะคะ ก็คือ Shopee และก็ Lazada นะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย